7. เสื้อผ้าที่เหมาะสมปกป้องร่างกายในทุกสภาพอากาศ การเลือกเสื้อผ้าต้องคำนึงถึงสภาพอากาศและกิจกรรมที่เราต้องไปทำด้วยนะครับ ควรเลือกเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี แห้งเร็ว และมีคุณสมบัติกันน้ำด้วยจะดีมากเลยครับ ควรหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าคอตตอนเพราะอมเหงื่อแล้วก็แห้งช้าด้วยนะครับ เตรียมเสื้อผ้ากันหนาว เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวเพื่อป้องกันแมลงและกิ่งไม้ด้วยนะครับ สถานที่ที่ผมแนะนำนะครับก็คือเสื้อผ้าเดินป่าแบบระบายอากาศได้ดี หรือว่าแห้งเร็วนั่นเอง เหมาะกับป่าเมืองร้อนที่ชื้นและมีโอกาสเจอฝนด้วยนะครับยกตัวอย่างสถานที่ก็คือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา หรือปราจีนบุรีนะครับ หรืออีกหนึ่งสถานที่ก็คืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับ เสื้อกันหนาวเสื้อวอร์มนะครับจำเป็นสำหรับการไปพิชิตยอดดอยทางภาคเหนือในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ยกตัวอย่างก็คือ ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีเลย หรืออีกหนึ่งสถานที่ภูเรือจังหวัดเลย ที่มีอากาศหนาวเย็นจัดในช่วงฤดูหนาวด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากได้เสื้อผ้าหรืออยากให้เราแนะนำร้านครับ เราก็มีร้านแนะนำในการซื้อเสื้อผ้าที่มีคุณภาพด้วยนะครับ